นุ่นบอกว่าเราติ๊กในสิ่งที่เราอยากทำในชีวิตมาตลอด
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ติ๊กเกือบครบแล้วอะไรแบบเนี้ยใช่ไหม
ค่ะ
มัน
มันยังเหลืออะไรอีกไหมในชีวิตที่แบบยังขาดที่ยังไม่ได้ติ๊กเออ
ยังไม่ checklist แล้วยังทำไม่ได้สักที
อุ้ยถามดีมากเลยอ่ะกลัวตอบไปแล้วเขาจะหมั่นไส้
ตอบได้
บอกเลย
หรอ
เออ
คือตอนนี้มันเหลืออีกแค่ไม่กี่บทที่เรารู้สึกว่าเราอยากเล่น จริงๆเพราะว่า ก่อนหน้านี้มีความทะเยอทะยานอยากแบบ อยากทำงานซะทุกอย่างอยากเล่นซะทุกอย่างอยากท้าทายอย่างโน้นอย่างนี้แต่วันนี้มันเหมือนแบบ มีไม่กี่อย่างที่เหลืออยู่ที่อยากทำอย่างเช่นแบบบาง character ที่แบบเรายังไม่เคยเลยอย่างเช่นแบบเป็นคนตาบอด
อืม
เป็นแบบผู้พิการทางสายตามองแบบไม่สามารถใช้สายตาในการสื่อสารได้หรือว่าใช้เสียงในการสื่อสาร
โฟกัสได้
เรารู้สึกว่าการสื่อสารของคนนะคะที่ทำให้คนเข้าใจกันก็คือการใช้ดวงตาและใช้เสียงเราเลยรู้สึกว่าถ้าไม่มีสิ่งนี้ เราอยากรู้ว่าเราจะสามารถยังทำให้เกิดการสื่อสารอารมณ์และความรู้สึกได้อยู่ไหมสำหรับนุ่นอันนี้เป็นเรื่องที่แบบท้าทายตัวเอง ส่วนอันอื่นมันเหมือนแบบหมายถึงใน list ตัวเองนะมันไม่ได้ตั้งอะไรไว้ขนาดนั้นแล้วเดี๋ยวคนจะหาว่าแบบ ทำงานเยอะเปล่าเปล่าเปล่าคิดไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพียงแต่ว่า ละครเวทีก็เล่นได้เล่นแล้วแล้วละครเวทีที่แบบไซส์เล็ก
อืม
ก็ได้เล่นไซส์กลางก็ได้เล่นเนี่ยไซส์ใหญ่อันนี้ก็ checklist แล้วอะไรเงี้ยก็ ไม่ได้มีอะไรที่โหยหาขนาดนั้นเพราะว่าตอนนี้โฟกัสตัวเองคือครอบครัวธุรกิจของตัวเองแล้วก็
อืม
เรื่องการแสดงเป็นเหมือนแบบงานอดิเรกที่เราแบบหวงแหนมากๆค่ะ
อ๋อนุ่นจัดงานแสดงเป็นงานอดิเรกแล้ว
ใช่จริงๆเป็นงานอดิเรกมานานแล้วเพราะว่าคุยกับพี่ท็อปว่าจริงๆนุ่นว่าอันนี้แอบแชร์คือ คุยกับพี่ท็อปตั้งนานแล้วว่านุ่นไม่อยากให้อาชีพนักแสดงเป็นอาชีพหลัก
อื
ของนุ่น
ม
เพราะนุ่นอยากเล่นเพื่อที่นุ่นอยากเล่นแต่นุ่นรู้ว่านุ่นต้องกินต้องใช้ต้องใช้ชีวิตอ่ะ นุ่นคิดว่านุ่นไม่อยากหาเงินด้วยการแบบเป็นอาชีพนักแสดงเพราะไม่อย่างนั้นนะนุ่นจำเป็นที่จะต้องหางานมากๆเพื่อมีเงินอันนี้มันเป็นความรู้สึกนุ่นนะ ดังนั้นก็คุยกันว่าถ้างั้นเราต้องทำงานที่มันหาเลี้ยงชีพเราได้มันเลยเป็นที่มาที่เราทำธุรกิจหลากหลายทั้งของตัวเองทั้งของที่บ้านเพื่อให้แบบแล้วเราก็วางแผนเลยว่า แต่ละธุรกิจมันจะรันกี่ปีเราจะทุกวันนี้ได้เงินเดือนเข้าวันที่28เพราะกดเอง
อ๋อ <laughs>
กดแบบpayment ทุกเดือนเลย
อ่า
เราก็จะรับเงินเดือนเหมือนคนอื่น เราทำงานหลายบริษัทที่เราทำด้วยกันเราก็ได้รับเงินเดือนหลากหลายอันนี่เป็นแหล่งรายได้ที่เราคิดว่าจะมีเกษียณเท่าไหร่เก็บเงินออมเท่าไหร่
อืม
ถ้าเราไม่มีลูกเราจะหาเงินค่ารักษาพยาบาลยังไง ถ้าแก่มากจนต้องจ้างคนมาดูแลเราเราจะดูแลยังไงคือเราก็วางแผนการเงิน
อืม
ของเราไว้แล้วก็ ยังอยากให้อาชีพนักแสดงเป็นอาชีพที่แบบ มันเป็นพื้นที่ที่แบบนุ่นอยากเล่นแล้วนุ่นค่อยเล่น
อืม
มันมีบางปีที่นุ่นไม่มีงานไม่รับ
ไม่เอาเลย
ไม่ได้รู้สึกว่าโหขอให้มีงานเถอะแล้วแบบ
อืม
อ๋อ
คือความต้องบอกอย่างนี้เหรอความจำเป็นแต่ละคนหรือความสำคัญไม่เหมือนกันเนาะแต่ของนุ่นรู้สึกว่าการแสดงนุ่นแบบนุ่นรักมากอะค่ะนุ่นถนอมเขามากเมื่อไหร่ที่นุ่นตัดสินใจจะทำอะไรขึ้นมาสักอันนุ่นจะให้เขาแบบเต็มที่เลยอะ
อืม
ดังนั้นมันเราจะเลือกมากๆแล้วก็เลย ไม่อยากแบบฝืนทำบางอย่างเพื่อให้ได้เงิน
อืม อื
แล้ว
ม
อาจจะด้วยวิธีคิดแบบนี้มาตั้งนานแล้วอะค่ะ แล้วก็โชคดีด้วยว่ายุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปเนาะ ด้วย อุตสาหกรรมการบันเทิงสโคปมันก็ลดลงคนความสนใจคนก็เปลี่ยนแปลงไปมันอาจจะโชคดีที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองพอเหมาะพอเจาะกับยุคสมัยนี้มันก็เลยเป็นแบบโชคดีเพราะถ้าเกิดสมมุตินะนุ่นยังตั้งมั่นว่านุ่นทำอาชีพเนี้ยนุ่นจะเครียดมากเลยเนาะนุ่นจะแบบหาเงินยังไงจะใช้ชีวิตยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อันนี้ข้อดีของการวางแผนอนาคตล่วงหน้าไกลๆอืม
ใช่เราวางแผนมาเป็นแบบเป็นนานมากแล้วอะเกิน 6-7 ปีแล้วที่เราแบบวางแผนแบบนี้เลยมีบางปีที่เรา ขออนุญาตแบบผู้จัดบางท่านว่าปีนี้นุ่นรับงานไม่ได้จริงเพราะว่านุ่นต้องโฟกัสธุรกิจนี้เพราะเรารู้ว่าถ้ามันผ่านช่วงนี้ไปอะอันเนี้ยมันจะมั่นคงแล้วเราจะแบบ
อืม
ต่อยอดเขาได้ช่วงตั้งต้นจำเป็นที่ต้องมีเราเราก็เลือกที่จะบอกกันแบบนี้ค่ะ
อย่างตอนเนี้ยค่ะวงการบันเทิงก็เหมือนที่ข่าวออกค่ะว่าหลายคนก็ไม่ค่อยมีงานเหมือนแต่ก่อน
อืมมันซบเซาลงไปเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ผู้จัดบางทีก็โดนเบรกการถ่ายละครค่ะพี่นุ่นมองเรื่องนี้ยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะ นุ่นว่ามันเป็นวัฏจักรที่ทุกธุรกิจต้องเจออะค่ะต่อให้ไม่ใช่เป็นนักแสดงหรือวงการบันเทิงมันจะเจอการ disrupt แบบนี้เสมอๆมีเดีย หนังสือพิมพ์ถ้าเราย้อนยุคไปเท้าความเมื่อก่อนมีโทรเลข
อืม
เดี๋ยวนี้ถามเด็ก Gen Alpha what is โทรเลขเนาะ
<laughs>
เมื่อก่อนยังมีเพจเจอร์
อืม
เด็กก็ไม่รู้จักคือทุกโลกมันเปลี่ยนดังนั้นถ้าเราแบบไม่ได้ตั้งรับหรือคิดว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเรายังยึดแบบ
เหมือนเดิม
คิดว่าทุกอย่างมันจะเหมือนเดิมนึกว่าอันเนี้ยอันตรายมันไม่จำเป็นต้องเป็นอาชีพนี้เท่านั้นแต่นึกว่า ข้อดีของยุคนี้อีกอันหนึ่งคือทุกอย่างที่มันมีการเปลี่ยนแปลงมันมาพร้อมกับโอกาส
อืม
เราเลยจะเห็นว่าคนที่ไม่จำเป็นต้องเป็นนักแสดงแบบถูกเลือกอ่ะ
อา
เขาสามารถมีพื้นที่มีเดียตัวเองเพื่อเป็นแบบ เป็นนักแสดงของตัวเองได้มีละครคุณธรรมมีช่องที่แบบคนตามเป็นหลายล้านคนรู้จักมากกว่านุ่นคนตามใน
อา อา
IG เป็นล้านเราแบบติ่งเดียวอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า บางอย่างที่เปลี่ยนไปมันมาพร้อมกับโอกาสเสมอแต่มันอยู่ที่ว่าเราจะเปลี่ยนตัวเองตามทันหรือเปล่า
อืม
ตอนนี้ขนาดเราว่าเราทำเรื่องเทคนุ่นจบวิศวะอุตสาหการอยู่โรงงาน
อา อา
วันหนึ่ง วิศวะคอมพิวเตอร์มาแรงมากไอ้เราก็แบบไอ้เชี่ยทำไมตอนนั้นไม่เลือกวะ <laughs> แล้ว
<chuckles>
พอมาทำ dev ปุ๊บจากคอมพิวเตอร์มันกลายเป็นเขียน coding
อ่า
เป็นเรื่องใหม่ที่เราก็ต้องแบบเราก็ต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมจาก
อืม
coding ตอนนี้ไม่พอแล้วมันเป็น AI
AI ไปแล้ว
ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องเก่งเขียน content เด็กเด็กเดี๋ยวนี้ก็คือแบบพี่นุ่นเดี๋ยวหนูให้
AI ทำ
AI ทำให้
เออ
อืม
เราต้องทำหน้าเหมือนรู้แต่แบบอะไรอ่ะมันใช้ AI เหรอวะ
อืม
ฉันก็ต้องไปเรียนมาเพิ่มมันเหมือนเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตามแต่ไม่ได้บอกว่าเราต้องวิ่งตามทุกอย่างแต่มันหมายถึงว่าเราต้อง
อ่า ปรับตัว
เท่าทันนะเราต้องเท่า
วางแผน
เขาเรียกปรับตัว
ทันนะ
ใช่
อืม
อาชีพตอนนี้มันเหมือนแบบ ทุกอย่างเปลี่ยนแต่มันมาพร้อมกับโอกาสแต่ถ้าเรายังแบบคิดว่าเราไม่เปลี่ยนอันเนี้ยโนว่าน่า
อ่า
กลัว
กลัวมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวเด็กเด็กเดี๋ยวนี้บางทีแบบ ถ้าเป็น perception เก่าๆคือแบบ เขาถูกรับมาในตำแหน่งนี้ scope of work ของเขามีแค่นี้พออยู่ๆแบบโควิดมาทุกอย่างเปลี่ยนให้เขาทำหลายๆอย่างมากขึ้นเข้าสู่ไม่ใช่ตอนที่พี่รับหนูเข้ามานี่ไม่เหมือนกัน
คุยกันนะเออ
อ่า
นี่ไม่ทำแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราก็เห็นโลกบ้านอื่นเขาเปลี่ยนคือกลายว่าเมื่อก่อนคนคนหนึ่งทำไม่กี่อย่าง
อ่า
อันเนี้ย
ใช่ไหมถ้าทุกคน
มัลติแทสกิ้งเลยใช่
แม้กระทั่งสมมติเป็นนักข่าวเองอะเดี๋ยวนี้ต้องถ่ายเองตัดเองเผลอๆถ่ายเอง
ตัดเอง ลงเสียงเอง
ลงเองแบบไม่ข่าวไม่ใช่แค่อยู่ในหนังสือพิมพ์แต่ต้องแบบกลายไปอยู่
อ่า
โซเชียลออน
ออนไลน์
YouTube อะไร
ทุกอย่างมันแบบ
ไลน์
ทุกอย่าง
มันเปลี่ยนไปหมดแล้วว่ามันเป็นเรื่องของการที่เราต้องเปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งนักแสดงเองเราก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน เป็นก็ฝากถึงแบบเพื่อนๆพี่ๆนักแสดง
อยาก ให้กำลังใจหน่อยเออหลายๆคนอาจจะท้อกันอยู่
โน้เข้าใจความท้อค่ะเพราะโน้ว่า มันเป็น fact ที่เกิดขึ้นน่ะแล้วก็ไม่ใช่เป็นเราคนเดียวที่ได้รับผลกระทบทุกคนได้รับผลกระทบไม่ว่าจะมากน้อยเหมือนกันโน้ว่าสิ่งหนึ่งมันคือแบบ กำลังใจเนาะโน้ว่าทุกคนมีให้กันอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าไม่มีใครจะก้าวปัญหาได้ ต้องทำเองแต่ว่า solution แต่ละคนมันอาจจะแบบต้องไปดูว่าตัวเองเหมาะทำอะไร ตัวเองเหมาะที่จะเลือกทางไหนโน้ว่าแค่ไม่จมอะค่ะแค่รู้ว่านี่เป็นปัญหาแล้วเราก็ลองดูว่าเราพอจะทำอะไรได้บ้าง นุ่นพูดทุกเสมอเลยว่าวิกฤตมันมาพร้อมกับโอกาส เวลาเราเริ่มมาทำ business อะ เราก็ล้มเหลวเยอะนะแล้วเราก็เกลียดคำนี้มากเพราะเราเกลียดคำว่าวิกฤต
เออ
แต่ทุกๆวิกฤต fact มันคือมันมาพร้อมกับโอกาสเรามาถ้าเราไม่ได้แบบ หดหู่มากเกินไปมันมีโอกาสเสมอเพียงแต่ว่าบางทีคนเราไม่ กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่อะแล้วทุกอย่างมันยากเสมอก้าวแรกยากเสมอ บอกเลยต้องไปเรียนโค้ดเรียนพูดภาษา dev ก็คือแบบภาษาอะไรของมันวะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบทุกอย่างมันใหม่ของเราเสมอค่ะ
โอเค
เออ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
ะ